สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับประชามาเล่า เก้า เดือนการทำงานของคุณเศรษฐาทวีสินผลการสำรวจของนิด้าโพลล่าสุดเนี่ยประชาชนไม่ค่อยพอใจนะท่านผู้ชม เรียกว่าแหม่เป็นกระแสอยู่เหมือนกันเรื่องของกรณีที่นิด้าโพลเนี่ยไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเก้าเดือนการทำงานในรัฐบาลการเป็นนายกของคุณเศรษฐา ผลที่ออกมาเนี่ยก็เรียกว่าแหมไม่ค่อยจะดีนะท่านผู้ชมเรียกว่าไม่น่าพอใจเลย ผลการสำรวจเนี่ยเมื่อมีการถามว่า มีความพอใจการทำงานเก้าเดือนของคุณเศรษฐาหรือไม่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมสามสิบสี่กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็บอกว่าไม่ค่อยพอใจ แล้วก็อีกประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าไม่พอใจ เรียกว่ารวมกันเนี่ยเรื่องของความไม่พอใจนี่ก็ประมาณหกสิบกว่าขณะที่ความเชื่อมั่นเนี่ยก็เหมือนกันท่านผู้ชมไม่ค่อยเชื่อมั่นการทำงานของคุณเศรษฐาผลสำรวจที่ออกมาก็ประมาณสามสิบห้ากว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อมั่นเลยนี่ก็ประมาณสามสิบกว่า สองตัวนี้ท่านผู้ชมก็สะท้อนให้เห็นถึง การทำงานของคุณเศรษฐาเหมือนกันท่านผู้ชมแม้ว่าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านพยายามทำงานหนักนะ เว เส้นทางของคุณเศรษฐาตลอดเก้าเดือนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมก็จะแบ่งเป็นสอง part part หนึ่งก็คือการเดินทางไปต่างประเทศไปร่วมประชุมไปรถโชว์ต่างๆก็เรียกว่าเดินทางไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศแล้วเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็อีก part หนึ่งเนี่ยเมื่ออยู่ในกรุงเทพมหานครเมื่ออยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็จะใช้โอกาสเดินทางไปตามหัวเมืองต่างๆไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปภาคใต้ไปภาคอีสานไปภาคเหนือล่าสุดนี้ก็ไปโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวล้านนาเชียงใหม่ ลำพูนเชียงรายแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้ท่านผู้ชมก็เรียกว่าอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่ติดอ่ะภาษาปักใต้บ้านเราก็พูดว่าแบบนั้นท่านผู้ชมแต่ว่าผลสำรวจ ของ นิด้าโพลที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เป็นที่น่าพอใจนะท่านผู้ชมเก้าเดือนของคุณเศรษฐาเนี่ยก็ยังเป็น เอ่อเก้าเดือนที่เรียกว่าภาษาข่าว เขาพาดหัวอย่างนี้นะอันนี้ไม่ได้ไปว่าท่านนะบอกว่าคนไทยยี้เก้าเดือนเศรษฐา ไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นเรื่องเป็นราวหลายเรื่องนี้เรียกว่าจับต้องไม่ได้แต่ว่า ผลโพลเนี่ยก็ยังมีการบอกนะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเชื่อว่ายังไงคุณเศรษฐาก็ยังอยู่ต่อเพราะว่าเสียงของการเป็นรัฐบาลสามร้อยกว่าเสียงเนี่ยท่านผู้ชมสามร้อยยี่สิบกว่าเสียงสามร้อยสิบกว่าเกือบเกือบยี่สิบเนี่ยก็ทำให้คุณเศรษฐานี่มั่นคงแต่ว่าเสียงสะท้อนจากนิด้าโพลเนี่ยก็เป็นเสียงสะท้อนที่ดังพอสมควรคุณเศรษฐาต้องเอาเรื่องนี้ไปคิดทีมงานนายกรัฐมนตรีก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปคิดคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่พอใจไม่พอใจมาก คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อมั่นยังไม่เชื่อมั่นมากต่อคุณเศรษฐาต่อรัฐบาลเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยนโยบายสำคัญสำคัญที่คุณเศรษฐาเคยรับปากในช่วงหาเสียง ยังไม่เห็นความคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องของแจกเงินดิจิทัลที่ก่อนหน้านี้บอกว่าหกเดือน ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่เกิน ไตรมาสแรกหรือไตรมาสสองเนี่ยก็น่าจะออกมาได้แต่นี่ล่วงเข้าไปไตรมาสสามแล้วท่านผู้ชมยังไม่มีการลงทะเบียนยังไม่เห็นความคืบหน้าเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าไตรมาสสี่จะได้เงินนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะว่าตกลงแล้วจะได้หรือไม่ คุณเศรษฐาก็พยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยพยายามทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ไม่ท้อไม่ว่าผลโพลเนี่ยจะออกมายังไงแต่ว่า เสียงจากการสะท้อนของชาวบ้านที่ไปถึงคุณเศรษฐาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ารับฟังเหมือนกัน นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเอาแต่เดินทางไปต่างประเทศไปโรดโชว์ไปประชุมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะท่านผู้ชมนะเรื่องสำคัญนโยบายสำคัญเนี่ยก็ต้องไปเรียกว่าไปดูเหมือนกันคุณเศรษฐาเนี่ยเรียกว่าตอนนี้ เอ่อเพิ่งเป็นนายกใหม่ๆนะเป็นนายกได้เก้าเดือนเองแต่ว่าแหมคะแนนความนิยมเนี่ย ก็ยังไม่พุ่งสักทีนะคนเป็นนายกใหม่ๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยปีแรกเนี่ยทำอะไรเนี่ยคนก็จะชื่นชมทำอะไรคนก็ยังให้โอกาสแต่ว่านี่คุณเศรษฐามาเร็วไปเร็วความเชื่อมั่นเรียกว่าก็ไม่พุ่งเท่าไหร่แต่ว่าความไม่เชื่อมั่นเนี่ยเรียกว่ายังสูงอยู่ความไม่พอใจเนี่ยก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องก็เป็นเรื่องที่คุณเศรษฐาก็ต้องไปเรียกว่าไปบูตอ่ะภาษาแบบวัยรุ่นก็บอกว่าต้องไปพัฒนาใหม่เรื่องนี้นะท่านผู้ชมนะเพื่อให้คนไทยเนี่ยเรียกว่ามีความเชื่อมั่นในตัวนายกมีความศรัทธาในตัวนายกมากขึ้นนโยบายต่างๆนี้ก็เรียกว่าต้องเร่ง ผลักดันออกมาไม่งั้นแล้วคุณเศรษฐาจะลำบากท่านผู้ชมก็ต้องบอกแบบนี้เลยเป็นนายกสมัยแรกเป็นนายกปีแรกเนี่ยคนยังเบื่อคนยัง เรียกว่ามองคุณเศรษฐาแบบนี้ข้าวของตอนนี้ก็แพงท่านผู้ชมน้ำมันก็แพงข้าวของก็แพงนโยบายต่างๆก็เรียกว่ายังไม่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็ตัวคุณเศรษฐาเองตอนนี้ก็มีปัญหาคาราคาซังอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันก็ต้องดูท่านผู้ชม ว่าเมื่อผ่านหนึ่งปีไปแล้วตอนนี้ผ่านเก้าเดือนแล้วนะท่านผู้ชมนะเหลือประมาณสามเดือน คุณเศรษฐาก็จะครบหนึ่งปีก็ต้องดูว่าเมื่อครบหนึ่งปีแล้วคะแนนความนิยมคะแนนที่คนไม่พอใจคุณเศรษฐาเรื่องนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องของเอ่อการแก้ไขปัญหาสารพัดเนี่ยคุณเศรษฐาจะทำให้ดีขึ้นหรือไม่แล้วก็คะแนนความไม่พอใจคะแนนความเชื่อมั่นของคุณเศรษฐาเนี่ยจะดีขึ้นมาได้มากน้อยเพียงใดตรงนี้ก็ต้องตามกันยาวๆแต่ว่าเชื่อว่า คุณเศรษฐามีงานหนักให้ต้องทำแน่แล้วก็ ต้องลุ้นอนาคตของตัวเองบนศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันว่าที่สุดนั้นจะหลุดหรือไม่หลุด ถ้าไม่หลุดก็อยู่ต่อก็ต้องเร่งทำงานต่อไปแต่ถ้าหลุดการเมืองก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ต้องตามดูเรื่องนี้กันยาวๆ